มายเฉลยโฉมหน้าคนขับรถมารับหลังเปิดตัวเช็คอินที่เดียวกับสงกรานต์เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเข้าคลินิก ซึ่งงานนี้มีคนจับโป๊ะสงกรานต์ควงมายณภัสสิไปเข้าคลินิกด้วยกัน หลังมีชาวเน็ตนำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันหลังเลิกอดีตแฟนสาวแมทภีรนีย์คงไทย ล่าสุดต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วสัมพันธ์สงกรานต์มายโดยวันนี้มายณภัสสิ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกิจกรรม Adidas One Challenge พร้อมกับมีรูปถ่ายโปรโมทที่เซ็นทรัลเวิลด์ เช่นเดียวกันกับทางด้านสงกรานต์โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกันกับมายณภัสสิ และในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแซวกันสนั่นลุ้นให้เปิดตัวเร็วๆเลยจ้า ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้าคนขับรถมายณภัสสิหลังเปิดตัวเช็คอินที่เดียวกับสงกรานต์ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ใส่ถ่ายลงด้วยโดยมายณภัสสิได้ออกมาโพสต์รูปภาพนั่งอยู่บนรถหรูของสาวสวยหวานหวานอรุณภานั่นเองจ้า